สวัสดีครับกศนตำบลเขานิเวศครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาทำอะไรครับน้องรัก
หนูจะมาให้โดมิโนเปิดพัดลมโดยการหนูจะโทรโทรศัพท์เข้าเครื่องนี้เพื่อให้โทรศัพท์เครื่องนี้สั่น แล้วก็ไปชนโดมิโนและไปชนหนังสือพวกนี้ให้ ล้มทับพัดลมเพื่อเปิดพัดลม พัดลมพวกพัดลมก็จะเป่ากระดาษพวกนี้ และโดมิโนที่ติดกับกระดาษก็จะล้มลงค่ะทดลองกันเลยนะคะ
ในใจ
อยากเป็นดีนะ
มาแล้วสั่นแล้ว ชน ชน
แพ้สองชนะสองเสมอศูนย์
ปึ๊บปึ๊บ เออล้มจะได้
ไปขอเลยนะเราไปไม่มี
บอกกระดาษ กระดาษล้มไหม
ตรงนั้นเลย
โอ้ล้มแต่ว่าไม่ตก โถเอ้ย นิดเดียว เอาไม่เป็นไรสรุปเลยเอาเนี่ย อ่า สรุปว่าได้ แต่ว่าการทดลองครั้งแรกอะเราทำแล้วลมพัด พอลมพัดเสร็จปรากฏว่ากระดาษนี้ตก ตกเสร็จเห็นไหมครับจะมีเชือกอยู่ เชือกก็จะถูก อ่า จะดึงโดมิโนตัวนี้ ให้ตกลงมาด้วย แล้วจะทำให้โดมิโนตัวอื่นล้ม อ่า หลักการนี้คือพลังงานศักย์ครับ ครั้งที่แล้วตอนเราสอนเรื่อง พลังงานศักย์ อ่า ที่พลังปืนพลังงานจลน์นะครับ จะแบ่งออกเป็น พลังงานกลจะมีพลังงานศักย์ด้วย คือพลังงานศักย์โน้มถ่วงและพลังงานศักย์ยืดหยุ่น ถ้าเป็นพลังงานศักย์ยืดหยุ่นก็เหมือนกัน เคยเห็นเรายิงหนังสติ๊กไหมครับน้องรัก
ค่ะ
อ่า ยิงหนังสติ๊ก ดึง ยิ่งดึงหนังสติ๊กตึงเท่าไหร่ ลูกหินที่ถูกปล่อยออกไปก็ไปไกลเท่านั้น เพราะว่าพลังงานศักย์ยืดหยุ่นเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ทำให้ลูกหินเคลื่อนไหว แต่อันนี้เป็นหลักของพลังงานศักย์โน้มถ่วงครับ พอกระดาษนี้หล่นลงไป อ่า ก็จะดึงโดมิโนตัวนี้ลงมาด้วย แล้วก็ไปชนกับโดมิโนตัวอื่นทำให้โดมิโนทั้งหมดล้มครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ